คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณเสือเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วนะครับเรื่องนี้เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องโรงยิมระทึกขวัญ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายครับที่ได้ไปพบเจอเรื่องระทึกขวัญยามค่ำคืนจนกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ60 ปีที่ผ่านมาครับ กระสือในหมู่บ้าน เป็น ผีไทยในตำนานอีกหนึ่งผีที่มีการพูดถึงที่มีข่าวที่มีการกล่าวถึงกันมากที่สุดครับก็คือเรื่องราวของผีกระสือมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของคุณเสือกันเลยครับสวัสดีครับคุณเสือ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณเสือสบายดีนะ
สบายดีครับปกติดีครับ
ล่าสุดนี่คุณเสือมาเยี่ยมเยียนที่ร้านกาแฟเดอะโกสเฮาส์
ครับใช่ครับ
นะฮะว่างๆก็แวะมาอีกนะคุณเสือนะ
ครับ
ครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณยายท่านเล่าให้ฟัง
ครับ ใช่ครับใช่
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปโอ้โห60 ปีที่แล้วต้องลบเรื่องของความเจริญทิ้งไปให้หมดเลยนะ
ใช่ครับใช่
ชนบทจ๋าๆมีแต่บ้านแทบไฟแทบจะไม่มีเลยอะตะเกียงสมัยก่อนอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละพี่แจ๊คใช่เลย
นะฮะ กระสือในหมู่บ้านคุณยายท่านเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างครับคุณเสือ
เริ่มเลยนะครับพี่แจ๊ค
ได้ครับผม
อ่าเรื่องมันมีอยู่ว่าอันนี้นะครับคือเป็นเรื่องเล่าของคุณยายผมนะครับ ซึ่งคุณยายผมเนี่ย จะเจอกับเรื่องผีกระสือเนี่ย
ครับ
หลายครั้งมาก
ครับ
นะครับอย่างต่ำเนี่ยประมาณ5 ถึง 6 ครั้งได้
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่แกได้เห็นผีกระสือ
อืม
ที่เขาล่ำลือกันเลย
ครับ
นะครับ เรื่องมีว่าก็คือในช่วงนั้นนะครับ บ้านยายผมเนี่ย จะเป็นทำอาชีพทำไร่ทำนาทำสวน
อืม
นะครับส่วนยายผมแล้วก็พี่ชายยายเนี่ย ก็จะมีอาชีพก็คือไปจับปลา
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่านะว่าไปหว่านแหไปจับปลาเพื่อมาดำรงชีวิตแล้วก็เอาปลาเนี่ยคัดไซส์ปลาเพื่อเอาไปขาย
อืม อืม ครับ
ในหมู่บ้านหรือเอาไปแลกเปลี่ยนกัน
อืม
นะครับ เพราะว่าบ้านค่อนข้างจะจน แต่ฐานะค่อนข้างจะยากจนด้วย
ครับ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยสภาพบ้านก็จะเป็นใต้ถุนสูง
อืม
เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงนะครับแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่แยกออกไปในตัว
อืม
นะครับ ก็คือ วันก็คือทุกๆครั้งเนี่ยยายกับพี่ชายยายเนี่ยเขาก็จะทำงานของเขาปกติก็คือไปหาปลาในช่วงเช้า แล้วก็กลับ มาตอนเย็นเพื่อมาคัดปลาอย่างเงี้ยครับทุกๆวันแต่มีวันหนึ่งก็คือแต่ผมเนี่ยเขาก็ทำการคัดปลาของเขาตามปกติแล้วก็เขาได้ทำการแปรรูปปลานะครับก็เหมือนกับว่าขอดเกล็ดควักไส้
อืม ครับ อืม
นะฮะ เสร็จแล้ว พอยายผมทำเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็อ่ะขึ้นไปบนบ้าน
ครับ
นะครับยายผมอ่ะก็จะเตรียมเพื่อจะตักในตอนเช้า นะครับแล้ววันนั้นยายผมก็ ขึ้นไปบนบ้านปุ๊บ
อืม
ทำนู่นทำนี่จัดแจงเพื่อจะเตรียม ที่หลับที่นอนนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นคือไฟอะไรเทคโนโลยีอะไรก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้ว
อืม
นะครับการใช้ชีวิตของเขา แล้วอยู่ดีๆก็มีเสียง เหมือนเสียงดังฟุบ
ครับ
เสียงตกแล้วก็มีเสียงคุย เสียงเหมือนเสียงคุยหาของอยู่
อืม
ครับ ยายผมเนี่ยเขาก็เลยเดินเดินแล้วก็ ไปชะโงกในร่องไม้
ครับ
ต้องบอกไว้ว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นบ้านยกสูงและตามไม้มันจะเป็นร่องนะพี่แจ๊คเป็นร่องๆแกก็เลยไปมองเห็นเป็นหัวคนแต่
อืม อืม
มีไส้ระยงระยางที่ตัว
อืม
แล้วก็ทำการ คุยของ
อืมอืม
อยู่ตรง จุดที่ยายผมเนี่ยทำการ คัดไส้ปลาอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ขอดเก็บไส้ปลาอะไรเงี้ยเหมือนคุยแกก็เลยมอง
อืม
แล้วเสร็จแล้วแกก็มองดีๆปุ๊บ สิ่งที่เห็นก็คือเป็นแสงวาบวาบแก
ครับ
เป็นแสงสีเขียวปนส้มๆแกบอกอย่างนี้แต่แกไม่เห็นหน้านะพี่แจ๊ค
อืม อืม
คือหน้าก้มๆอยู่แล้วพอแกเห็นก็รู้เลยว่าเป็นกระสือ
ครับ
แกการจะกรีดช่วงที่แกจะกรีดเนี่ยพ่อของแกเนี่ย เอามือมาปิดปาก
อืม
แล้วก็ พูดเบาๆที่หูว่าอย่ากรีด
อืม
แกก็เลยแบบยืนอึ้งตกใจแล้วพี่ชายของยายเนี่ยด้วยความที่เห็นยายผมเนี่ยนั่งดูตรงเนี้ยแกก็เลยเดินมาแล้วแกจะถามว่ามีอะไรพ่อของยายก็เลยหันไปบอกว่าเบาๆก็เลยมองเห็นกระสือเนี่ยคุยขาของจริงอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้ว ด้วยความที่ ยังไงก็ลงไปไม่ได้
อืม
ยายผมก็เลยเดินหลบออกมาคอยหลบออกมาครับ เสร็จแล้วตอนเช้าเนี่ย พอตอนเช้าปุ๊บยายผมก็ลงไปใต้ถุนบ้านเพื่อจะเตรียมเอาปลา เนี่ยไปตาก
ครับ
พี่แจ๊คปรากฏว่าปลาที่เตรียมไว้เนี่ยกระจัดกระจายเต็มใต้ถุนไปหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วก็ปลาบางส่วนอ่ะโดนกิน
ครับ
เหมือนโดนมีรอยกัดโดนกินแล้วก็ แก ก็เลยโมโหแกก็เลยพูดบอกว่าหมาแมวที่ไหนเนี่ยมันแอบมาคุ้ยกินเนี่ย
อืม
รู้ไหมมันหายากลำบากขนาดไหน แล้วพี่ชายแก คอยก็เลยเดินลงมาดูแกก็เห็นว่าอ้าวน้องสาวตัวเองทำข้าวของกระจัดกระจายแล้วนะแกบอกไม่ใช่
อืม
เมื่อคืนนั่นแหละตัวเมื่อคืนนั่นแหละ
อืม
เสร็จแล้วพี่ชายแกก็เดินไปหลังบ้านแกจะไปเอาเสื้อกับผ้าขาวม้าพี่แจ๊คปรากฏว่าแก ก็เลยโวยขึ้นมาว่า
ครับ
เฮ้ยใครมาทำอะไรเนี่ยเลอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม
ดูดิเป็นรอยยาวเลยคือมันเป็นรอยปื้ดเลยพี่แจ๊ค
ครับ
แต่เป็นรอยเช็ดปื้ดยาว แกก็เลยด้วยความที่ มันเป็นรอยปื้นอ่ะ
อืม
แกก็เลยหยิบมาดูแล้วพ่อของแกก็เลยเดินลงมาก็เลยบอกว่าเฮ้ย นี่มัน ไม่ใช่รอยไอ้นี่รอยเช็ดนี่มันเป็นรอยเช็ดอย่างอื่นแล้ว
อืม อืม
แกก็เลยเอาไอ้รอยเนี่ย ไปให้ผู้นำชุมชนแต่ตอนนั้นจะมีไม่มีผู้ใหญ่บ้านกำนันนะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
มันจะมีผู้นำชุมชนนะฮะอะไรผู้นำชนก็บอกอ้าวอีกแล้วเหรอ
อืม อืม
ก็คือ ชาวบ้านที่นู่นที่นี่เขาก็เอามาให้ดูเหมือนกัน
ครับ
แกก็เลยรวบรวมแล้วก็ไปหาหมอคือหมอธรรมคือเป็นเหมือนหมอในหมู่บ้านนะครับหมอผีในหมู่บ้านแล้วก็มีพระด้วย
อืม อืม
ก็จะมีพระอยู่ด้วยในตอนนั้นก็คือเขาก็มารวมกัน
อืม อืม
หมอผีบอกว่ารอยเนี้ยเป็นรอยกระสือ
ครับ
เขาก็เลย ทำการต้มน้ำต้มน้ำนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยที่เป็นรอยเปื้อนต้มมาในน้ำด้วยแล้วก็ทำพิธี
อืมอืม อืม
อยู่ดีๆพี่แจ๊คไม่ ยายผมบอกว่า ไม่น่าถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
ประมาณเนี้ยก็มีผู้หญิงคนนึงพายเรือมาแต่ไกลเลยพายเรือข้ามคลองข้ามคลองมาเลยนะ
อืม อืม
พายข้ามคลองมาเลยแต่ว่าปิดหน้าปิดตานะ
อืม
เอาผ้าปิดหน้าปิดตาแบบพายมาแล้วก็ รีบมาที่ไอ้เตาเนี่ยที่เขาต้มอยู่เนี่ย
อืม อืม
ก็เลยเดินมาแล้วบอกว่าฉันขอซื้อได้ไหม
อืม
ทุกคนก็เอ้า คุณเป็นใครแล้วทำไมมาซื้อแล้วบอกเอานะฉันขอซื้อได้ไหม
อืม
แต่ว่า หมออ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าคนนี้คือกระสือ
อืม อืม
เขาก็เลย เงียบก่อนแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ เรามาเจรจากันก่อนไหม
อืม
ในตอนนั้นอ่ะยายผมอ่ะได้เห็นหน้า นะครับ
อืม
ครึ่งหนึ่งแต่แกบอกว่าเห็นเป็นปากอ่ะ เป็นรอยพุพองที่ปาก
อืม
เป็นน้ำหนองรอยพุพองที่ปากเหมือนกับว่าเขาโดนต้ม
ครับ
แล้วปากอ่ะเป็นรอยเจ็บๆเหมือนเราเป็นอะไรเนี่ย ร้อนในพี่แจ๊ค
ครับ
คล้ายๆร้อนในอย่างนั้นเลยอ่าฮะเสร็จแล้วก็มีการเจรจากัน
อืม
อย่างเราฟังว่าตอนที่เจรจาเนี่ยเหมือนประมาณว่า คุณอย่ามายุ่งได้ไหมคุณมาสร้างความเดือดร้อนในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
มันทำให้คนอื่นอ่ะทำมาหากินอะไรไม่ได้
ครับ
คุณหยุดได้ไหมหรือคุณไปหากินที่อื่นก็เลยมีการเจรจากันคราวเนี้ย
อืม ครับ
ทางก็เหมือนทางคนที่เป็นอ่ะเขาก็เลยบอกว่า ได้จะไม่รบกวนแต่
อืม
มีข้ออย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณยังทำความรบกวนอีกก็จะเอาไอ้ผ้าเนี่ยมาต้มอีก
อืม
คราวนี้จะทำให้หนักกว่าเดิมอีก
ครับ
เขาก็เลยเจรจากันหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วง2 เดือนนั้นนะยายผมเล่าให้ฟังว่า ไม่มีกระสือมาเลยแกจะเห็นแค่ฝั่งตรงข้ามเป็นแสงวาบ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 แต่ว่าไม่ได้ข้ามมา
อืม อืม
แกคือไม่ได้ลอยข้ามฝั่งมานะครับ
ครับ
ในช่วงนั้น2 เดือนเนี่ย แม่ของยายผมเนี่ยเขาตั้งครรภ์ด้วย
อืมอืม
เขาตั้งท้องนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวของยายนี่แหละ
ครับ
ก็คือเขาตั้งท้องอยู่แล้วคราวนี้เขาถึงวันกำหนดที่เขาจะต้องคลอดคือเขาปวดท้อง ก็คือทาง
อืม
พี่ชายยายกับพ่อเนี่ยเขาก็เลยต้องไปตามหมอตำแยตอนนั้นจะเป็นหมอตำแยนะครับ
อืม
ตามหมอตำแย
อืม
มาที่บ้านเพื่อมาเตรียมแล้วก็ยายผมเนี่ยต้องเตรียม เตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมทั้งน้ำเตรียมทั้งผ้า
ครับ อืม
หลายๆอย่างครับแล้วก็ทางหมอตำแยเนี่ยสั่งว่า อย่าลืมตัดกิ่งไผ่
อืม
กับกิ่งมะขาม มาด้วยเพราะว่าต้องเอามากันล้อมรอบบ้าน ก็คือทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่แล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนแล้วก็เพื่อนของพี่ชายเขาเนี่ยมาช่วยด้วย
อืม ครับ
ก็มาตัดมาเตรียมกันรอบบ้านเลยพี่แจ๊ค แต่คราวเนี้ยพอตอนนั้นปุ๊บถึงวันคลอดก็คลอดตามปกติ
อืม
ทุกคนก็เหมือนลุ้นกันนะครับอยู่ข้างล่าง ก็ได้ตอนเขาได้ยินเสียงเด็กร้องก็รู้แล้วอ้าวเด็กคลอดแล้ว
ครับ
เงี้ยแล้วเนี้ยทางยายทางหมอตำแยเขาก็เรียกยายผมขึ้นไปในบ้านเพื่อ จะขอผ้ามาห่อเด็ก
อืมอืม
นะครับ พอตอนขึ้นไปปุ๊บ จะห่อเอาผ้าเนี่ยมาห่อเด็กใช่ไหมครับ อยู่ดีๆยายผมกรี๊ดขึ้นมาเลยทั้งยายผมทั้ง
อืม
แม่ของยายแล้วก็หมอตำแยกรี๊ดตกใจ
ครับ
เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือที่ร่องไม้ที่แจ๊คมันจะมีร่องไม้อีกส่วนหนึ่งใกล้ๆกับหน้าต่างเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่า
อืม
มันมีไส้อะ มาเขี่ยตรงท่อนไม้ไอช่องไม้พี่แจ๊คแล้วกระตุก
อืม
กระตุกเป็นรอยเปิดกว้าง
อืม
เสร็จแล้วก็โผล่หน้าเข้ามา
ครับ
แลบลิ้นแล้วก็แยกเขี้ยวใส่แล้วก็พูดออกมาว่า
อืม
ของอร่อยอ่ะ เข้า มาดูหน่อยได้ไหม
อืม
อยากเข้ามาดูจังเลย แต่ด
อื้ม
วยความที่ทุกคนตกใจอ่ะก็รู้เลยว่าเป็นกระสือ
อืม
จะเข้ามากินคราวนี้ ทางพ่อของยายเนี่ย ด้วยความที่เขาได้ยินเสียงเขาก็เลย
อืมอืม
วิ่งขึ้นบนบ้านแล้วเอาไว้เนี่ยพี่แจ็คน้ำเดือดอ่ะที่ต้มใส่กะละมังอ่ะ
ครับ
ขวากะละมังที่มีน้ำเดือดสาดใส่กระสือเลย
อืม
คือสาดใส่เหมือนสาดไล่ครับแล้วกระสือพอโดนน้ำปุ๊บเขาก็ถอยแล้วก็กรีดร้องแล้วคราวเนี้ยด้วยความที่พี่ชายของยายอ่ะอยู่ใต้ถุนบ้านเขาได้ยินเสียงเขาก็เลยมาชะโงกเขาก็เลยมาเห็น
ครับ ครับ อืม
แต่กระสือเนี่ยเห็นว่าคนน่ะเริ่มรู้ตัวแล้ว
ครับ
เขากำลังจะลอยหนีไป ทางพี่ชายของยายก็เลยกับเพื่อนเขาเนี่ยบางส่วนอ่ะ รีบพายเรือติดตามไป
อืม
ตามกระสือตรงนี้ไปคือไล่ไปเลย
ครับ
ไล่ไประยะหนึ่งเสร็จแล้วพ่อของยายเนี่ยก็เลยตามพี่ชายไปด้วยเพราะว่าด้วยความเป็นห่วง
อืม ครับ
กลัวพี่ชายเขาจะไปทำอะไรไม่ดีแน่ๆ
อืม
ก็เลยตามไปจนพี่ชายของยายเนี่ยเขาติดตามกระสือตัวเนี้ยไปจนถึงหมู่บ้านบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายคลอง
ครับ
คือตามเข้าไปถึงที่แต่ว่าไม่ได้บุกถึงขึ้นถึงบนบ้านจอดเรือหลบอยู่นะฮะแล้วพ่อของยายเนี่ยก็ตามมาเจอพี่ชายทันก็เลยสั่งเบรกไว้ก่อน
อืม ครับ อืม
ว่า อย่าทำอะไรผีผามให้กลับมาก่อน
อืม
กลับมาตั้งหลักก็คือพอเจอปุ๊บก็กลับมาตั้งหลักกันที่บ้าน
ครับ
เสร็จแล้วก็มาพูดคุยกันว่า บ้านหลังเนี้ย เป็น แล้วเสร็จแล้วพ่อยายก็เลยพูดว่า
อืม
เป็นบ้านของครูอ้อ อดีตครูที่เคยสอนอยู่ที่นี่
ครับ
แต่ครูอ้อเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคประจำตัวแล้วก็ลาออกไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วแต่ทุกคนสงสัยว่าครูอ้อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อืม อืมอืม ครับ
นะฮะ ก็คือพอเรื่องเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นปุ๊บ ทางพ่อของยายก็เลยไปบอกผู้นำชุมชน
อืม
แล้วก็หมอคนที่ทำแล้วก็พระนะครับ
ครับ
เขาก็เลยเอาผ้าที่เป็นรอยเนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ยเอามาต้มอีก
อืม
ทำพิธีอีก
อืม
แต่ครั้งเนี่ยคือกระสือที่เป็นพายเรือมาเลย
ครับ
รีบมาเลยมาถึงที่แล้วก็มาขอร้องให้หยุดต้ม
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าคุณ ทำเกินกว่าเหตุไปแล้วอันเนี้ยมันทำถึงชีวิตเลยนะ
อืม
แล้วเขากระสือเนี่ยก็เลยพูดว่าก็ฉันอดไม่ได้นี่
ครับ
กลิ่นมันหอมมันอดไม่ได้ เสร็จแล้วผ้า ยายผมเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เห็นก็คือ เป็นหน้าครูอ้อ
อืมอืม
ก็คือปากบวมเฉ่งปากแดงปากแตกบวมเฉ่งนะครับ
ครับ
เป็นหน้าครูอ้อแต่ว่าพอครูอ้อมาขอร้องเนี่ยก็มีสามีครูอ้อพายเรือตามมาเหมือนกัน
อืมอืม
มาขอโทษทุกคน
ครับ
บอกว่า สิ่งที่ครูอ้อทำไปอ่ะ มันผิดจริงๆและตัวเองต้องขอโทษแทนด้วยและต่อไปอ่ะตัวเองจะขอย้ายออกจากพื้นที่
อืม ครับ อืม
ไปแล้วออกจากพื้นที่ที่นี่แต่ด้วยความที่พ่อของยายผมสงสัยว่าแล้วครูอ้อมาอยู่นี่ได้ยังไงก็เลยถามสามีครูอ้อสามีครูอ้อเลยฟังว่าก่อนหน้านี้
อืม อืม
ครูอ้อ ป่วยเป็นโรคประจำตัว
อืม
ก็เลยต้องลาออกจากการเป็นครู
อืม
อ่าฮะแล้วก็ย้ายตัวเองไปอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
ครับ
นะครับอยู่ที่อ่างทองแล้วไปดูแลยายของครูอ้อเอง
อืม
ไปดูแลยายซึ่งอายุเยอะมากแล้วแล้วก็มีอาการป่วยแต่ยายได้สั่งเสียก่อนเสียว่าอยากเจอหน้าครูอ้อ
ครับ
ก็เลยเรียกครูอ้อขึ้นไปอยู่บนบ้าน พอเรียกขึ้นไปบนบ้านปุ๊บ ครูอ้อก็กลับลงมา
อืม
อยู่ดีๆครูอ้อก็ ดีวันดีคืน
อืม
ไม่ป่วยไม่อะไรเลย
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ครูอ้อ มาอยู่ที่เนี่ยก็จะมีเสียงชาวบ้านเล่าว่า
อืม
แถวนั้นว่าเจอผีกระสือ
ครับ
ออกมาอาละวาดในหมู่บ้านแต่ไม่รู้เป็นใคร
ครับ อืม
จนวันหนึ่ง สามีครูอ้อเนี่ย แอบดู ก็เลยได้รู้ว่าครูอ้อเป็นกระสือ
อืม
เพราะว่าเห็นร่างที่ไร้หัวนอนอยู่
อืม
แต่หัวออกไปข้างนอก และเสร็จแล้วพอคนในหมู่บ้านนั้นเขาจับได้
ครับ
ก็เลยต้องย้ายกลับมาอยู่ที่อยุธยา
อืม
เหมือนเดิม
อืมอืม
นะครับ เรื่องมันก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
อืมอืมคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของ ผมเรียกว่ายังไงดีล่ะตำนานเรื่องเล่าก็แล้วกันนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับผีชนิดเนี้ยก็คือผีกระสือ นะครับมันจะถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าย้อนกลับไปจริงๆก่อนนะครับตามเรื่องเล่าที่มันยังไม่มีการ
ใช่ครับ
เสริมเติมแต่งนะต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมผู้ฟังครับเรื่องเล่าเดิมๆแรกๆของการพบเห็นผีกระสือเนี่ยคนสมัยก่อนนะครับเขาจะพบเห็นผีกระสือในรูปแบบของดวงไฟเท่านั้น ไม่มีนะสมัยก่อนที่ เป็นหัวเป็นไส้มีไฟแวบแวบแวบอยู่ตรงลำไส้อยู่ตรงหัวใจแล้วแวบไปแวบมาแล้วลอยไปลอยมาสมัยก่อนคือการพบเห็นผีกระสือลักษณะของผีกระสือแท้จริงแล้วเอาเท่าที่ผมเคยอ่านมานะมันเป็นลักษณะแค่ดวงไฟ ไม่มีหน้าตาไม่มีหัวไม่มีผมไม่มีไส้
อืมครับ
นะครับดวงไฟเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของ เป็นดวงไฟที่ล่องลอยอยู่เพราะกระสือเนี่ย มันจะมาจากว่าน ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงกันหรือมันเกิดจากเนี่ยแหละว่านเนี่ยแหละเอาเลี้ยงไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วมันก็จะออกมา
อืม
ไปหากินกบกินเขียดที่เห็นลอยเลียบไปตามพื้นเขาว่ากันว่าไปหากินกบกินเขียด นะครับในสมัยก่อนหลังจากนั้นกระสือมันถูกเล่าต่อๆกันมาว่ามีการพบเห็นลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาและแล้วมันก็มีการเอาไปทำเป็นละครเอาไปทำเป็นหนังโดยการสร้างจินตนาการขึ้นมาว่ากระสือเนี่ยมันจะต้องเป็นหัวมันจะต้องเป็นไส้แล้วก็ลอยไปลอยมาแล้วก็มีไฟแวบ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 นั่นคือภาพจำของคนที่ นึกถึงกระสือ จะเป็นภาพจำลักษณะแบบนั้น
อืมครับครับ
นะฮะและทั้งหมดเลยคือบางทีมันก็วัดยากไงว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ เรื่องเล่าของกระสือที่บอกว่าเป็นแค่ดวงไฟกับ จินตนาการตำนานหรือไอ้จินตนาการตำนานนี่แหละมีคนเห็นจริงๆแล้วก็เอาไปทำเป็นละครเป็นหนังมันไม่มีอะไรมาพิสูจน์ได้เพราะยังไม่มีใคร
อืม เออ
ถ่ายภาพกระสือให้เห็นแบบเต็มๆไง ถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่แจ๊คใช่ใช่
มันเป็นแค่เรื่องเล่ามันเป็นแค่ตำนานเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนแหละคำว่ากระสือคือผีพื้นบ้านของไทยและไม่ใช่แค่ของไทย ฟิลิปปินส์ถ้าผมจำไม่ผิดอินโดนีเซีย มาเลเซียก็มีลักษณะเดียวกันครับแต่เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งเป็นลักษณะหัวกับไส้เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ครับ
นะฮะเรื่องพวกนี้พูดยาก
แต่ยายผมครับครับแต่ยายผมเคยเล่าให้ฟังว่าแค่รู้ว่า มันมีการสืบทอดกันนะครับเหมือนยายสู่ลูกลูกสู่หลานนะครับก็คือเห็นแกเล่าให้ฟังนะแกบอกว่าทุกวันเนี้ย ก็ยังมีคนเป็นอยู่ ที่บ้านผมเนี่ยแหละยังมีคนเป็นอยู่แต่ยายผมบอกว่าเราอย่าไป พูดกับเขาว่าอย่าไปบอกเขาว่าเขาเป็นไม่งั้น โดนจับได้อะไรเงี้ยก็คือก็รู้แค่ว่าเขาเป็นแต่เราก็ห่างๆไว้แค่นั้นนะครับแต่แกเล่ามาเนี่ยคือแกบอกว่าที่แกเห็นอะคือเป็นแบบนี้ก็คือก่อนผมจะเล่ากับพี่แจ็คเนี่ย ผมเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ย ผมเจอแกผมก็คุยกับแกเงี้ยแกก็ถามแกก็บอกผมบอกชัวร์เปล่า ชัวร์นะแกก็บอกชัวร์เนี่ยก็เล่าให้ฟังเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ
นะฮะคือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีการบันทึกเอาไว้นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วผีกระสือไม่ทำร้ายใครด้วยนะ ไม่มีการโจมตีไม่มีการทำร้ายใครส่วนมากจะกลัวคน
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่กลัวครับ
จะกลัวคนเขาจะกลัวคนรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นกระสือพอรู้ว่าเขาเป็นกระสือแล้วคนก็จะไปทำร้ายเขา
อ่า ใช่ครับ
นะฮะนี่คุณ1 LC ก็อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวให้1 LC ไปหาข้อมูล <laughs> เกี่ยวกับกระสือก็ได้นะ ก็หาข้อมูลเก่งสวัสดีน้อง1 LC ด้วยนะครับผมว่า เรื่องพวกนี้ เราฟังให้มันเป็นเรื่องเล่าฟังให้มันเป็นตำนาน
อืม
บางคนก็เล่ามาอีกแบบนึงบางคนก็เล่ามาอีกแบบนึงผมว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับครับ อืม ใช่ครับใช่
นะครับแต่อีกหนึ่งอีกเรื่องนึงที่ฝากไว้ได้เลยจับต้องได้เลยอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะ ฝากไปดูแสงกระสือ 2ด้วยในโรงภาพยนตร์
ครับ
<laughs> โอ้โหเข้าได้ไงวะเนี่ยงง
โอ้ หา
<laughs> นะฮะ
หาดูยากพี่แจ๊คผมดูไม่ทันเลยอ่ะ
โอเค น่าจะ ช่วงปลายรอบเขาแหละหายแบบรอบน้อยละ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับโอเคครับคุณเสือนั่นคือเรื่องราวของกระสือในหมู่บ้านต้องบอกว่ามีการเล่ากันอย่างแพร่หลายนะครับสมัยก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมข่าวมักจะลง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะไทยรัฐโอบอย ไม่ไทยรัฐก็เดลินิว
ใช่ใช่ใช่ครับ
พบเห็นกระสือที่อยุธยาพบเห็นกระสือที่ปทุมธานีคนก็ไปดักดูกระสือกัน
ใช่ครับ
แล้วผลสุดท้ายก็วืดไม่เจอ
ใช่ก็ข่าวเนี้ยพี่แจ๊คยายผมอ่ะเขาพูดให้ฟังนะเขาบอกโอ้ยจะไปดักดูทำไมมาพากูเองกูพาไปนะเดี๋ยวพาไปบ้านมันเลยก็ได้
อืม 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 อ่าอ่า
เขารู้อยู่ว่าใครเป็นเพราะที่อยุธยาบ้านผมนะพี่แจ๊คมัน
อืม อืม
มีคนที่สืบอยู่
ครับ
ทุกวันเนี้ยก็ยังมีอยู่นะแต่เราอะไปบอกเขาไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นกระสือนะ
อืม อืม
มันทำอะไรไม่ได้ยายผมบอกเรารู้เราก็ แค่คิดไว้ในใจ
มันไม่มีหลักฐานในการไปกล่าวหาก็จริงๆแล้วเกิดเขาไม่ได้เป็นจริงเขาฟ้องขึ้นมาหงายท้องเลยนะ
แค่นั้นเอง ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่แจ๊คใช่แกบอกว่าเนี่ยก็ข่าวพวกเนี้ยแกบอกว่าแล้วมันอยากเห็นนะก็ไม่มาหาเขาเนี่ย
เออเออเออ อืม
เนี่ยเดี๋ยวพาไปหน้าบ้านมันเลยก็ได้เนี่ย
อืมอืมอืม
แกพูดอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับ
นะครับอ่ะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นตำนานที่จะถูกเล่าต่อกันไปอีกนานแสนนานผีกระสือผีโพงผีปอบผีอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
กระหงกระหังโอเคได้คุณเสือยังไงขอบคุณมากๆวันนี้ที่แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเสือนะ
ใช่ ครับจริงๆมีอีกเยอะมาก
ครับ อืมอืม
<laughs> เรื่องเล่าช่วงที่ผมหายไป2 ปีเนี่ย
อืม ครับ
คือคนมาเล่าให้ผมฟังคนนู้นคนนี้เล่าแต่ผมก็พยายามแบบ
อืม
คัดหน่อยบอกแบบ
อืม
<laughs> จนผมบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่โทรไปเล่าเองเลยมันบอกเพื่อนผมบางคนบอก
อืม
อายเขิน
อืมอืมอืม
เองเล่าแหละดีแล้ว
ครับนะค่อยๆไปเก็บมาคุณเสือสะดวกเมื่อไหร่ก็มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ใช่ ใช่ครับครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมแวะไปที่ร้านนะพี่
โอเคคุณ ได้เลยจ้ะ
ว่างๆครับ
โอเคขอบคุณครับคุณเสือ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมอันนั้นคือสายของคุณเสือสายที่สองครับกระสือในหมู่บ้าน หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว